ครับสำหรับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการออกรหัสให้กรรมการตรวจประเมินระดับหลักสูตรนะครับ ให้เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของสำนักงานประกันคุณภาพการศึกษานะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Banner นะครับ ที่เขียนว่า MCU ESA นะครับ กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็มาที่รวมลิงก์ MCU ESA นะครับ ให้เลือกปีการศึกษาล่าสุดนะครับ ในที่นี้ก็คือปีการศึกษา 2564 นะครับ กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็ใส่ username และ password นะครับ ที่สำนักงานประกันได้ส่งไปนะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ตรง password นะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษ อักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กเท่านั้นนะครับ แล้วกด submit เข้าไปนะครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้ไปที่การประเมินหลักสูตรนะครับ กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง มาที่รหัสส่วนงานกรรมการครับ กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง มาที่เพิ่มกรรมการตรวจประเมินนะครับ กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ โดยที่นี้เราจะเพิ่มรหัสให้กรรมการแต่ละหลักสูตรนะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างของคณะมนุษยศาสตร์นะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็เลือกหลักสูตรที่เราจะต้องการออกรหัสให้คณะกรรมการนะครับ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างภาษาไทยแล้วกันนะครับ แล้วก็ประเภทก็คือติ๊กกรรมการนะครับ ตัว user และ password ตัวนี้ระบบจะรันให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ชื่อกรรมการนะครับ ให้เราใส่ชื่อกรรมการนะครับ ในตัวนี้ผมจะขอสมมุตินะครับ ชื่อสมมุติ ขอไปครับ แล้วก็ใส่วงเล็บให้ด้วยนะครับ จะได้รู้สถานะของกรรมการว่ากรรมการคนที่ 1 เป็นประธาน เป็นกรรมการหรือว่าเป็นเลขานะครับ นะครับพศ1นะครับ อันนี้ก็คือชื่อสมมตินะครับ ตรงเบอร์โทรก็ใช้เบอร์โทรของกรรมการนะครับ ตรงอีเมลก็ใช้อีเมลของกรรมการนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ คนที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ ไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ชื่อกรรมการนะครับ ก็กรรมการคนที่ 2 นะครับ อาจจะเป็นพศ2นะครับ เป็นสมมติ ตรงนี้กรรมการ ก็จะมีสถานะคนที่ 2 ก็จะมีสถานะเป็นกรรมการนะครับ เบอร์โทรก็ใช้เบอร์โทรของกรรมการท่านนี้นะครับ อีเมลก็ใช้อีเมลของกรรมการท่านนี้นะครับ แต่นี้ผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมใช้เบอร์โทรและอีเมลของผมนะครับ ในการทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วกดตกลง คนที่ 3 ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นชื่อพศ เป็นชื่อกรรมการนะครับ ตรงนี้แต่อันนี้ผมใส่ตัวเลข เพราะว่าผมทำเป็นสมมุตินะครับ แต่เวลาทำจริงๆอยากให้ส่วนงานเอาชื่อของกรรมการมาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สถานะ เมื่อกี้เราใส่ประธานกรรมการไปแล้ว ขออภัยครับ เมื่อกี้เราใส่ประธานกรรมการไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ ตรงนี้ก็จะเป็น กรรมการและเลขานุการ ครับเบอร์โทรก็เป็นเบอร์โทรของกรรมการท่านนี้นะครับ อีเมลก็เป็นอีเมลของกรรมการท่านนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกเข้าไป ลืม กดติ๊กตรงนี้ขออภัยนิดหนึ่งครับ แล้วก็กดบันทึกเข้าไป ครับก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการออกรหัสให้กรรมการนะครับของภาคภาษาไทยนะครับ ก็จะมี ประธานนะครับ จะเห็นว่ามีวงเล็บนะครับ ต่อท้ายเพื่อให้รู้ว่าประธานกรรมการคนนี้ เป็นประธาน คนที่2คนนี้เป็นกรรมการ คนนี้เป็นกรรมการและเลขานุการ จะได้รู้ตำแหน่งนะครับ จะได้รู้ ว่ารหัสของคนนี้เป็นของประธาน รหัสคนนี้เป็นของกรรมการ รหัสคนนี้เป็นของกรรมการและเลขานุการนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จขั้นตอนการออกรหัส ให้คณะกรรมการนะครับ ชุดนี้นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับเป็นตัวอย่าง เฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลบตัวนี้ออกนะครับ เพราะฉะนั้นของคณะมนุษย์ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะลบตัวนี้ออกนะครับ เพราะฉะนั้นทุกส่วนงานก็ให้ทำเหมือนที่ผมได้ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ